งานของกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติด นะครับ ภายใต้นโยบายของท่านนายกรัฐมนตรี แล้วก็ของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับซึ่งได้มีการบูรณาการการปฏิบัติกับปปส.นะครับซึ่งวันนี้ ผู้แทนทางปปส.ก็ได้มาร่วมแถลงข่าวกับพวกเราด้วยนะครับ การปฏิบัติของ กองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดครับโดยท่านผู้บัญชาการ ท่านรองผู้บัญชาการนะครับท่านผู้บังคับการปราบปรามยาเสพติด134แล้วก็กองบังคับการสกัดกั้น ได้ ผลิตผลงานนะครับจากการสืบสวนขยายผลตามนโยบายของรัฐซึ่ง ให้การจับกุมยาเสพติดเนี่ย ดำเนินการตามมาตรการ บังคับใช้กฎหมาย ทำลายเครือข่ายนะครับของกลุ่มค้ายาเสพติด นะให้เสร็จสิ้นเด็ดขาดอย่างจริงจังนะครับในวันนี้ กองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดได้นำ ผลการปฏิบัติงานนะครับในห้วงเดือนกุมภาพันธ์ 2517 นะครับโดยมีการจับกุมได้ถึง 9 เครือข่าย 9 คดีนะครับ ได้ผู้ต้องหาถึง 22 คน แล้วก็ได้ยาบ้าของกลางถึง 14 ล้านเม็ดเศษนะครับ มี ยาไอซ์อีก 1,200 กว่ากิโลกรัมนะครับ สามารถที่จะ ยึดทรัพย์สินไว้ตรวจสอบได้ถึง 2 ล้านกว่าบาทนะครับผู้ต้องหาได้ถึง 22 คนในรายละเอียดเดี๋ยวผมจะให้ทาง ตัวแทนของกองบังคับการต่างๆเป็นผู้นำเสนอนะครับแต่อยากนำเรียนว่าในช่วงตั้งแต่ตุลาคมปี 2516 เป็นต้นมานะครับจนถึงปัจจุบันนี้นะครับกุมภาพันธ์สิ้นเดือนกุมภาพันธ์ กองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดเนี่ยกับ สำนักงานป้องกันปราบปรามยาเสพติดหรือปปส.เนี่ยได้มีการร่วมกัน ปฏิบัติงานสืบสวนขยายผล มาโดยตลอดนะครับแล้วก็สามารถที่จะ ดำเนินการสืบสวนจับกุมเป็นภาพรวมๆนะครับ1ไตรมาสเศษๆเนี่ย ได้ถึง 114 คดีด้วยกันผู้ต้องหาถึง 195 รายนะครับภาพรวมในยาเสพติดยาบ้าที่สามารถจะยึดได้ นะครับมีจำนวนถึง หลายร้อยล้านเม็ดนะครับแล้วก็ได้ยาไอซ์ถึง4 ตันเศษๆนะครับนอกนั้นก็มียาเสพติดประเภทอื่นๆแต่ที่สำคัญครับจากนโยบายในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมาย ซึ่ง ท่านนายกรัฐมนตรี ท่านผบ.ตร.ท่านเลขาธิการปปส.แล้วก็ ท่านรัฐมนตรีต่างๆเนี่ยที่ ได้กำชับไว้ รวมทั้งผมเองก็บอกกับทางกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดว่า ในการจับกุม ทุกครั้ง นะครับเมื่อมีการสอบสวนให้นำมาตรการบังคับใช้ทางกฎหมาย มาใช้อย่างจริงจังนั่นก็คือการ ดำเนินคดีในฐานสมคบฟอกเงินแล้วก็เพิ่มโทษนะครับทำให้ตั้งแต่ตุลาคมปี 66 จนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดสามารถที่จะ ยึดทรัพย์ไว้ตรวจสอบได้ถึง600 กว่าล้านบาทแล้วนะครับอันนี้ไม่รวมกองบัญชาการอื่นๆนะครับก็ถือเป็น ผลงานที่กองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดชุดปฏิบัติการของกองบังคับการปส.1 ปส.3 ปส.4 แล้วก็สกัดกั้น ได้ ดำเนินการอย่างเข้มข้นนะครับตรงนี้ต้องขอขอบคุณผู้ปฏิบัติงานไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ
จับกลุ่ม2เคสนะครับ2เครือข่ายนะครับเครือข่ายแรกนะครับเป็นเครือข่ายของนายเอก สายใต้นะครับซึ่งส่วนใหญ่ไอ้แก๊งเนี้ยนะครับจะอยู่ที่อำเภอ300 ยอดนะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ก็ จับกลุ่มเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์นะครับจากการสืบสวนของ กองกับหนึ่งนะครับทราบว่ามีกลุ่มเครือข่ายของทาง จังหวัดประจวบเนี่ยขึ้นไปเพื่อจะขนยาเสพติดนะครับ จุดรับที่บริเวณนะครับพื้นที่อำเภอแม่แตงนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับ โดย ชุดนี้จะมีรถนำนะครับเป็นรถนำ ซึ่ง ใช้รถกระบะนำนะครับ แล้วก็ ชุดจับกุมเราสามารถ เกาะติดลงมาฮะจนจับกุมตัวได้ที่บริเวณจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ยาบ้าทั้งหมดก็ 981,600 เม็ดนะครับและจากการ ไปตรวจสอบที่บ้านของ ผู้ต้องหาอีกรายหนึ่งครับที่อำเภอ300 ยอดนะครับสามารถตรวจยึดยาบ้าได้อีกประมาณ 5,600 เม็ดนะครับและตอนนี้ก็ยังอยู่ในระหว่างการสืบทรัพย์และการขยายผลของเครือข่ายครับ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยทางกองกำกับการ2บกป.3นะครับได้เฝ้าระวัง บุคคลกลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงพื้นที่พิเศษ 11 อำเภอ 2 จังหวัดนะครับคือเชียงใหม่และเชียงรายนะครับ ในวันที่ 17 กุมภาพันธ์เราพบความเคลื่อนไหวของยานพาหนะต้องสงสัยของบุคคลกลุ่มชาติพันธุ์นะครับที่เคลื่อนไหวจากพื้นที่เชียงดาวเนี่ยออกมาทางอำเภอเมืองปรากฏว่ามี สัมภาระพืชผลทางการเกษตรเนี่ยเป็นผักกาดขาวนะครับ ปิดทับลักษณะมีน้ำหนักนะครับ เราจึงได้ทำการพิสูจน์ทราบ บริเวณด่านตรวจแม่ทาจังหวัดลำพูนนะครับ
เป็นคดีวันที่ 12 กุมภาพันธ์ครับ ได้มีการจับกุมผู้ต้องหา 3 รายครับ พร้อมของกลางยาบ้า1,600,000 เม็ดครับรถยนต์ 2 คันครับ คดีนี้เนี่ย ผู้ต้องหาเนี่ยจากการสอบถามเนี่ยผู้ต้องหาเนี่ย รับยามาจากที่ปทุมธานีครับ แล้วก็ชุดจับกุมเนี่ยได้เฝ้าระวัง แล้วก็ได้มีการเฝ้าติดตามสะกดรอยครับเมื่อมาถึงก่อนบริเวณหน้าด่านชุมพรเนี่ยก็มีการ ไล่ล่ากันเนื่องจากผู้ต้องหารู้ตัวครับ ก็รถผู้ต้องหานี่เสียหลักลงข้างทางครับ ก็จับกุมผู้ต้องหา1รายครับ แล้วก็หลบหนี1คน ส่วนรถนำเนี่ยเป็นบก.สกัดกั้นครับ ตามมาแล้วก็สามารถจับได้อีก2คนครับผม
ด้วยเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 ครับ กองตำรวจกองบังคับการสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติดครับได้ตรวจพบรถกลุ่มรถยนต์ต้องสงสัยครับใช้เส้นทางจากแม่ฟ้าหลวงมุ่งหน้าจังหวัดสุโขทัยครับจึงเจ้าที่ตำรวจจึงได้เฝ้าสังเกตการ พฤติกรรมของกลุ่มขบวนรถครับซึ่งจากการเฝ้าสังเกตการ มีกลุ่มขบวนรถประกอบด้วยรถกระบะอีซูซูดีแม็กสีเทา1คันครับทำหน้าที่รถนำครับแล้วก็รถเก๋งฮอนด้าซิตี้สีเทา1คันครับและรถกระบะอีซูซุดีแม็กสีขาวอีก1คันครับทำหน้าที่ติดตามครับจากเมื่อขบวนรถยนต์ได้เดินทางมาถึง จังหวัดนครสวรรค์ครับได้ใช้เส้นทางเลี่ยงเมืองอำเภอนครสวรรค์ครับเจ้าที่ตำรวจชุดติดตามจึงได้ประสานงานกับเจ้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรหนองปิงครับจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งทำหน้าที่ตั้งจุดตรวจจุดสกัดด่านจราจรอยู่ครับจากการประสานงานสามารถจับกุมรถ กระบะอีซูซุดีแม็กสีขาวได้พร้อมผู้ต้องหา2รายครับจากการตรวจสอบเนี่ยพบยาบ้าจำนวน1,600,000 เม็ดครับส่วนรถยนต์อีก2คันครับได้หลบหนีไปครับแล้วก็เจ้าที่ตำรวจได้เฝ้าติดตามจนสามารถจับกลุ่มรถยนต์กระบะรถยนต์ Honda City ครับสีเทาได้1คันซึ่งจากการสอบถามเนี่ยก็พบว่ายาเสพติดที่ลำเลียงมาเนี่ยได้ถูกนำไปทิ้งไว้ที่บึงบอระเพ็ดครับจำนวน 400,000 เม็ดเจ้าที่ตำรวจก็ได้ไปติดตามตรวจยึดมานะครับ